บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบแปด ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย Wittaya kan ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงองค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ด้วยอานุภาพคุณพระรัตนตรัยคุณครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตตราคันจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนีราชันสาสุนันตุสักขาโมกทังสักเคกาเมจุรุเปสิริสิขารัตเทจันตริเควิมาเนทิเประเทจักขาเมตรวนกะหะเนเคหะวัตุมหิเคเตภุมา จยันตุเทวาชราธรวิสเมยคคันตพนากาติตันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาธุโวเมสุนันโตธัมมสวนกโรอายัมพตันตาธัมมสวนกโรอายัมพตันตาธัมมสวนกโรอายัมพตันตา บทนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรา สรณังวรังเอเตนะสัจวเชนะโสนติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวเชนะโสนติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวเชนะโสนติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิมหาการุณิโกนาโถอัฏฐายสัตตสัพพะ ปานินางปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะมาโหนตุสัพพุทปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพะ ปานินางปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเช นะมาโหนตุสัพพุทปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพะ ปานินางปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะมาโหนตุสัพพุทปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุเวหรติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสันเจงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิชโรคทาตุหิเทวตาเยภยนะสันนิปติตาหุนติภควันตันทัสนายาภิกขุสังกัญญาอตโกจตุนนาสุทาวาสกายกานังเทวานังเอตโหสิ เอต ทะโหสิอยังโขภควาสเกสุเวหวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสุเทงบัญญมันเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอารันเตหิทัตหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันติปติตาหุนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังกัญญายโนนมายัมปิเยนะภควาเตว เตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจขคาถาปเสยมติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุริโสชัมมาชิตังวาปหังปสาริยาปสาริตังวาปหังสมิโชยะเอวเมวะสุทธาวาเสตุอเทเวสุอันตาระหิตาภควโตปุระโต ปตุราหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอันทังสุเอกมันตังติตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกทังอภาสิ มหาสมโยภวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมสมยังทกิตาเยวะปราชิตาสังกันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกทังอภาสิตานะภิกขโวสมาทะหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารเทวเนตานิกราเหตวาอันทิริยานิรกันติปันติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังกทังอภาสิเตยวะกิรังเชตวาปริคังอินตคีรังอจมเมธาเจจรันติสุทาวิมราชกุมตาสุทันตาสุโสนคติอัตโขอปรา เทวตาภควโตสันติเกมังกทังอภาสิเยกติพุทธังสรณังคตาเสนเตกมิสันติอปายุภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริโปรสันติเตอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยภุยนะภควทิภิกขเวทะทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสานิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัญญะเยปิเตภิกเวอหิสุงอติตมัทานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตันังอตระมิเยวเทวตาสันนิปติตาอหิสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกเวภวิสันติอัตตคตมัตตนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตันังอิตระมิเยวเทวตา สันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิ อจิกิสามีภิกขเวเทวกายนังนามานิเกตยิสามีภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาตุขังมนสิโกโรธาภาสิสามเตวามเตติโขเตภิกขุภควโตมัญจันโสสุงภควะเอทระโวจะ สิโลกมนุษย์กาสามียถากุมาตตติตทัสสิตาเยสิตาคิริคัมปรามหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวักสัก ลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมานะสาสุทาวิปสัมมนะ มะ นะมะนะนะมะนาวิราวิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิละวันทเวตโตอมันตยิสทธาสาวเกสาเนระเตเทวกายาอภิกันตาเทวิชานาถะภิกขโวเตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปะระหุ ยานังอมนุสานัทัตนังอเปเกสตามทังโกตหัสสังอาสาตตะเรงสทังเอเกสหัตสานังอมนุสานัตมัตตาสงอเปเกนันตามาตังโกติตาสภาพุทธาอหุงตันจะสัมพัง อภิญญายาววักกิตวานะจักกุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวกเกสาเนระเตทาวกายาอภิกันตาเทวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิติยิสามีเคระหิ อนุบุพโสสตาสหัสสาวายคากุมากเปรวันทวาอิทิมันโตยุติมันโตวันนวันโตยสาติโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังวะนังชะสหัสสาเหวะ เหมาวตายคานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนวันโตยสาติโน โมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาขิลาติสหัสสายคานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวานวันโตยสาติโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรัสสะหัสสายคานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวานวันโตยสาติโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปจสตายคานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวานวันโตยสาติโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังคุมพิโรราชกาหิโกเวโปรสานิเวสนังปิญโยนังสัตตสหตังยคานังปยิโรปาสติ กุมพิโรราชคาหิโกโสปะคาสมิติงวนังปริมัญจาทิสังราชาตตารโทปถาตติคัมพันธนังอธิปติมหาราชา ยาสติโตปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาภาระอินทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสติโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักินันจาทิสังราชาเวโรโมตาปถาตติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสติโตปุตตาปิตัสสาภาโวอินทนามามหาภาระอินทิมันโต จุติมันโตวานวันโตยสติโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปริมัญจาทิสังราชาเวโรปโคปสา สตินาคานังอธิปติมหาราชายสาติโทปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปราอินทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสาติโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจาติสังราชากุเวโรตาปทาตติยคานังอธิปติมหาราชายสาติโทปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามา อินทมา อินทนามามหาปาราอินทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัต ติโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิเตงวนังปริมันติสังทตารโททักกิเนนะวิโรมปโกปัจเชเมนะวิโรปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโตเตมหาราชาสมันตาเจโรติสาทันตมนาทังโสวเนกเปรวันทเวตสังวยาเวโนสา ทัสสะอาโกวัญจนกาสธามยากุเตนโถวิเตนโถวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกิโนคันโถนิคันโถจปนาโทโอปมัญโยตาเทวโสโตจมาตาริจิตเสโนจกันตโพนโรราชาสโนสโพอาโกปัญจติโข สิโขเจวติมพโรสริยวัฏสาเอเตยัญเยจราคาราชาโนกันตภาสหราชุภิโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิเตงวนัง อะ ทาโคนาภาสานาคาเวสราตหจันทกาปรสตราอาโคปยาคาสหายาติเพยาโมนาทตารถาจะอาโคนาคายสัตติโนเอรวโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนังนะเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาติทาวกีวิสุทธจโกเวหาชะ ยสาเตมนมัญญปัตตาจิตาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเคมามากาสิปโทสนาหิวจาหิอุปวาหยันตานาคาสุปันนาสารนมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนาสมุทังอสุราติตาภัทรวสวเสเตอิทิ มันโตยสัตติโนการกัญชามหาวิสมาอสุราธานเวคสาเวปาจิตติ สุจิตติจะปหาราโทนมุเจสหสทันตปริปุตานังสพเพเวโรจนามะคาสันเนตวาปริงเสนังลาหุพัตุมปากมุง สมโยธานิปันตันเตภิกขุนังสมิติงวนังอโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยาสาสาสหเมตาโกนนากายกาอาโคเทวายสาติโนตาเตเตตาทากายาสเพนนัตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสาติโนมุตมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวโทจะเทวาสาริจะ อสมาจทเวยมาจันทันสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรกิตาสุริยสุปนิสาเทวา สุริยมโคปรกิตานกตานิปรกิตวะอาโกมตวราหกาวาสุนังวสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโทถาเทเตถาทากายาสเพนนาตวานิโนติมันโตจติมันโตวานวันโตยสัตติโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอะ ถาโคนา สหโพเทวาชารามันขีสิกขาริวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหพัมมาจะอัตโตตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิราอโกอโกวัตวเนสิโน ตาเตเตตาทากายาสเพนนาตวานิโนอิติมันโตจุติมันโตวานุวันโตยสัจจิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสมนามหาสมนามนุส <coughs> มนุสามนุสตมากินทาปโทสิกา สิกาอาโกอาโกมโนปโทสิกาอัฏฐาโกหรโยเทวาเยจุโรหิตวาสิโนปรคามหาปารคาอาโคเทวายสัตติโนทะเทเตถาทากายาสเพนนาตวานิโน ทิมันโตจิติมันโตวานุวันโตยสัตติโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุณาอรุณาอาโคเวคานาสาตหะอุทาตคายหาปาโมคาอาโคเทวาวิจักนาสถามตาหรกชามิสกาจายะสัต สิโนธนายังอาคาปจุญโยโยทิสาวิวัสติทะเตเตตาทากายาสเพนนาตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวานวันโตยสัตติโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุติยาตุติตายามากันทกาจายะสัตติโนตพิตการามเทธาโชตินามาจะอาสวานิมานาราติโนอาโคอัฏฐากุปนิมิตา ตะเตเตตาทากายาสเพนนาตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสัตติโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนัง สมิติงวนังสัตเถเทเทเวนิกายาสเพนนาตวันนิโน นามันวเยนาคันยุงเยจันเยสติสาสหปวุตชาติมาคีรังโอกตินนะ มะนาสวังทักเขโมคะตะรังนาขังจันทังวะอติตาติตังสุภมา ปารมโตจะพุทธาอิทิมันโตสหัสนังกุมารโรติโสจะโสปะกาสมิติงวนังสหัสพามโรกานังมหาพามาพิธิทัติอุปาปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัตติโตอัตเสสะอิสระอโคปเจกัสวัตติโนเตสยาอามัญญโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจะสัมเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามะเกมรเสนาอภิกัมมิปันสากานาสามัญญา เอถาคันนาถาปันตทาระเคนะพันธมตโวสมันตาปริวาเรธามโวมุจิถาโคตินะอิติตาถามหาเสโนกันเสนังอเพสยิ ปานินาตาระมา หันจะสารังกะละวาระเพระวังยถาภวสโกเมโคตนายันโตตวิจุโก ตัทธาโสปัจจุทาวันติสังกุโทอัตยังวเสตัญจะสัมพังอภิญญายาวะวะกิตวานะจักกุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาเนระเตมรเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตตปะมะกะรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวิตาราคเหปกกมุงเนสังนัมปปิอิชยุงสเพวิชิสสังอามาพยาติตายสติโนโมทันติสหาพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะตะเชสารัตนตยธรรมิกาเตชะปิสิทธิปสีเทวามนรายภาระเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจตุโร กาคัมภีรคกาสมุกทาภูตงขังคาจัตถพัมมชัยปสิทธิภวันตุเตชัยชยธรณิธรณีธรอุทธิอุทถีนาทีนาทีชัยชัยคาโคนละตนละนิสัยนิรายสายเสนามุเรเมรุราชพลละนรชีชัยชัยคัมภีรโสภีนาเคนทะนาคีปิศาจภูตะกาลีชัยชัยทุนนิมิตาโรกีชัยชัยสัง สิงคีสุธาธานามุขชาชัยชัยวรุณมุขสาตาชัยชัยจัมปาทินาคกุระขันโถชัยชัยขันชคนนะ ตุลงสุกะระภุชงสุสีหะพยัญคทีปาชัยชัยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณณสิทธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีทะเลสถาชุชัยยา <coughs> ชัยชัยธรณีสัตตินสทาชัยชัยมังคลาลัญญาภวะเขชัยชัยวรุณยเขชัยชัยรักเสสุระภุ ชะเตชา ชัยชัยพัมเมทะคนาชัยชัยราชาธิราสัจชัยชัยชัยพัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโร หาลินเทวาชัยชัยพัมมาสุรโขชัยชัยนาโควิรุมหโกปิรูปโคจันทิมาระวิ โทจะเวนะเตโยจกุเวโรวะรุณโนปิจะอักขิวายโยจะปาชุโนกุมารโรทัตถรัตโกอัทาระสะมหาเทวาสิทธิตาภัสสะทาอาทโย อิสิโนสาวกาสภาชัยราโมภวะภวันตุเตชัยธรรมโมจัสสโขจะทะสะปากโรจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธ เตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมรสตจะปาปิมตามโตปราชโยสุโขสยัมโพธิมเถปโมทิตาชัยตถาพัมมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมรสตจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมเถปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมรสตจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิ มัทเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามหิสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมรสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมัทเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนาคณามหิสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมรสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมัทเทปโมทิตาชัยยะตถานะ คะคณามหิสิโน ชายโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมรสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชัยยะตถาสุธัมมคณามหิสิโนชัยโย ชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนาทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยโสชยมังคะเลอปราชิตาปาลังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสัมภาพุทธานังอคปโตปโมทิตา โมทติตุนะกตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโหมุตโตจะสุยิ ทังพามจาริโสปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาต กัตวานรพันตเทปทากิเนเตอัฏฐรัฏฐาสุขิตาวิรุมหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาหุตุสหทัพเพหิญาติภิสุนันโตโพโตเยเทวาอาสมิงทาเนอธิคตาอธิคายุกาสัทธาหุตุสุขิตาหุตุสัพเพ สัพพทาสักขันตุสัพพสัตตนังรักขันตุชินะสาสนังยาแกจิปัต ทนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวาสันตุวาสังวสาวราหโกโรคาจุปัทวาเตสังนิเวเรนโตจะสัมพัทธากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมานิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตติยังเวหรติชิตวเนอนาถกปินติกตะอารเมตระโกภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติปัฏฐันเตติเตวิโกภควันโตปัญจันโสทรงภควาเอตตโวจะอุปทาวาติ ภิกขเวตถาคตานังอุนุปาทาวาตถาคตานังอุทิตาวาสาโตธรรมาติตตาธรรมานิยามตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโต อภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุจตวาอภิสเมตวาอธิคติเทเสติปัญจเปติปันทเปติวิวรติวิภาจติอุตานีกโรนติสเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอุ อนุปาทาวาตถาคตานังอุทิตาวาสาโตธรรมาติตตาธรรมานิยามตาสเพสังขารา ทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมมุจติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอธิ คติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิว รติวิภชติอุตานีกโรติตเพสังขาราทุกขาติอุป อุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอุนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาธาตุธรรมติตาธรรมนิยามตาสเพธรรมาอนันตติตังตถาคโตอภิสัมมุจติอภิสเมติอภิสัมมุจตวาอภิสเมตวาอธิกติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรนติธัมเปสัพเพธรรมาอนันตติอิทัมโวจาภควาอันตมนาเตภิกขุภควโตปัสสิตัง อิภินันทุนติบทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนานวาคเมยะนะปฏิคังเขอนาคตัง <coughs> บุคคลไม่ควรทำคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตัมมหินันตะอปตจาอนาคตัง สิ่งใดเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุมปังตรังวิธานะ มนุภูเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงน ไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อันเชวะกินจปาตัม กินจ มาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสักกะเตนะมาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัต ตะมะตันทิตังตังเวปเทกะละโตติสันโตอจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าเป็นผู้ อยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวค สังเวคปัจจเวคขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่า ว่า ของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตาย เป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วตาควรที่จะสังเวชกยังกโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณชุนโทคันเขาทิ้งเสียแล้ว อติเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทางหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิโรธยันติคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังโวปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามริ มรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริสง มะลิงสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายอัตตเทวหังมาริสามีเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิยังกิจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเต หิกตังบุญยังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพโตเยเทวาอสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาหุนตุสุกตาหุนตุทุขาปโมจันตุมาตาปิตาสุกตาหุนตุทุขาปโมจันตุสพเพยาติกา สุขตาหุนตุทุขาปโมจันตุสพเพอัจยาติกาสุขตาหุนตุทุขาปโมจันตุสพเพปิสาสพเพยักขาสพเพเปตาสุขตาหุนตุทุขาปโมจันตุสพเพอาจาริยุปัญญายะสุขิตาหุนตุทุขาปโมจันตุสพเพนักขันตาสุขิตาหุนตุทุขาปโมจันตุสพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุขาปโมจันตุสพเพยามะ ตินางสมิตยันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพุทธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมพุทธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมพุทธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา บทปันติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปกะเลวติงกะเลตหิงหิตาหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุโพชิตาสถิงกโรเตถาวิหารมันทะเล เถราจะมัจญานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานเปทีอุปาสกาคามาจะเทสานิกมาจะอิสาระ สาราสปานุภูตาสุกิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปีจะอัฏฐสัมภวาสังเส ทชาตาอาทาโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสพเพปิตุกสากโรนตุสังกยังทัตตุจิรังสตังธโมธรรมตราจะปุคาราสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอมเหระคโตสธัมโมสพเพปิธรรมจาริโนสุติงตัมปาปุเนยมะธเมอริยปเวทิเตปัฏฐนาโหตุสพเพปิตาปานิโนพุทธสาสเนตัมมา ทารังปเวชันโตกาเลเทวปวาสตุโวติง วาภาวายะสัตตนังสมิทังเนตุ เมทนิงเมตาปิตาจะอาราชังนิจังรคันติ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชโนปะชังรคันตุสัพพทา บทเทวตาอุยโยชนกถาบทส่งเทวดานุทุกขปัตตาจนิทุกขาพยัมปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกานุตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามิอิสัพปตังบุญญสังปทังสเพติวานุโมทันตุสัมภะสัมปติสิทธิยาตานังตทันตุดัตถายาสีรังละขันตุสัพพทาภาวนาปิรตาหุนตุกฉันตุเทวตากตา บทสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปท สัมภพุทธานุภาเวนะโสตินุโตนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอันตานันจะเตเจนะรักขังปัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอันตานันจะเตเจนะรักขังปัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอันตานันจะเตเจนะรักขังปัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอันตานันจะเตเจนะรักขังปัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอันตานันจะเตเจนะรักขังปัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอันตานันจะเตเจนะรักขังปัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอันตานันจะเตเจนะรักขังปัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอันตานันจะเตเจนะรักขังปัตมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอันตานันจะเตเจนะรักขังปัตมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงขอ ให้ อันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมความว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีกับข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทวเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้ อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมทั้งวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งมนุษย์ได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ